สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Eileen อีกแล้วนะคะ ไม่เจอกันแป๊บเดียวเองเสื้อผ้าหนาแล้วเนาะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ริมถนนก็เต็มไปด้วยต้นไม้สีเหลืองสีแดงเต็มไปหมดเลยแทบไม่มีสีเขียวเหลือแล้ว
직진 방향입니다.
직진 방향입니다. 네 ก็ส่วนตอนนี้ก็กำลังไปกินข้าวกับแม่กับน้องสาวอยู่นะคะ Say hi.
สวัสดีค่ะ ไอด้า
자기 소개
ไอด้านะคะ เราเคยเจอกันที่คลิปแรก
잠시 후 직 진 방 향입니다.
แต่ว่าตอนนี้คลิปที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
โหค่ะ นั่นแหละค่ะ
แล้วก็ให้ดูไหล่แม่นิดนึง
약 이 킬로미터 앞 우회전입니다.
ก็กำลังไปกินข้าวที่ทงคัตสึคลับนะคะ ที่สาขาโพชอน เป็นสาขาสุดโปรดของครอบครัว Eileen เลย เพราะว่าที่นั่นจะมีสลัดบาร์ให้ด้วย
เย
ก็
้
ไปกันเลย
너는 치즈 돈가스? 그러면 치즈 돈가스 하나랑 스파게티 하나랑 그리고 이제 샐러드를 시킬 건지.
내가 거기 앉을까?
아, 어, 엄마가 엄마가 저쪽 앉은 게 나을 것 같아. 근데 나 이거 스파게티 먹고 싶은데 엄마. 그러면은 우리 피자를 시킬 건지 샐러드를 시킬 건지 고르는 게 나을 것 같아.
어? 뭐 뭐 시켰어, 얘는?
얘는 치즈 돈가스.
어, 너는?
나는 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 스파게티.
시, 돈까, 저기, 뭐, 저거 시켜. 피자.
어, 피자? 엄마 피자 먹고 싶어?
응, 샐러드는 저쪽에 있으니까 저거 먹어도 돼.
그래. 스파게티는 로제로 먹자. 먹자. 응. 그냥 고르고?
아니야, 지금 저거로 시켜.
이거. 아,
먹고 싶은 거 시켜.
고르곤 베이컨 포테이토?
ตอนนี้ก็สั่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปตักอาหารที่สลัดบาร์กันนะคะ
เมื่อกี้เขาเขย่งเท้า
시간이 안 나와야지. 돼지고.
กินแล้วนะคะ
내가 저기 앉을까?
그래도
이거 아니 난 이거 시켜 달라고 했는데.
뭐?
모짜렐라 치즈소스. 다 먹을 수 있으면 시켜?
근데 나 여기 잇몸 여기 안쪽에 상처 나가지고 돈가스가 너무 아파 지금.
너무 달달해.
아, 아파.
왜 그랬어? 이거 빨리 먹어야 돼. 와, 너무 달라. 파리가 대학에 들어가면은 이제 그 기숙사라든가 이런 거를 딱 알아봐야 된다. 그래서 내가 지금 친구
찍어 이제.
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วกำลังไปอ่างเก็บน้ำโคโมรีกันต่อนะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมนกชมไม้ดูบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงของเกาหลีกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ถึงอ่างเก็บน้ำโคโมรีกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าอากาศหนาวมาก ลมพัดแบบว่า โอ้ยมือเย็นชาไปหมดเลย
Five minutes later.
ตอนแรกว่าจะพาทุกคนไปเดินรอบอ่างเก็บน้ำโคโมรีกัน แต่ว่าอากาศมันหนาวเกินไป แล้วก็ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนิดนึง ก็เลยจะต้องรีบกลับบ้านแทนนะคะ ก็วันนี้พอแค่นี้เนาะ บ๊ายบาย